สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรในโอกาสวันรัฐธรรมนูญของสาธารณรัฐสโลวักและวันเอกราชของสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสโลวักในโอกาสวันรัฐธรรมนูญของสาธารณรัฐสโลวักซึ่งตรงกับวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่า พณท่านนางซูซานาชาปูโตวาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสโลวักกรุงบราติสลาวาในโอกาสวันรัฐธรรมนูญของสาธารณรัฐสโลวักข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีอย่างจริงใจและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวสโลวักมีความวัฒนาผาสุกสืบไป ประเทศไทยและสาธารณรัฐสโลวักมีสัมพันธไมตรีที่ดำเนินมาโดยราบรื่นตลอดสามทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่าประเทศของเราทั้งสองจะพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมืออันใกล้ชิดโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอุซเบกิสถานในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอุซเบกิสถานซึ่งตรงกับวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่า พณท่านนายชัฟคัก มิซีโยเยฟ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน กรุงทาชเคนต์ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอุซเบกิสถานมีความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรือง ประเทศไทยมีความสัมพันธ์ฉันมิตรที่เจริญงอกงามมาด้วยดีกับสาธารณรัฐอุซเบกิสถานข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยการสนับสนุนของท่าน ประเทศของเราทั้งสองจะพยายามอย่างไม่ลดละในการผลักดันให้เกิดความร่วมมืออันยังประโยชน์ซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตลอดจนความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนำผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรวิทยาการประกันภัยระดับสูงรุ่นที่สิบและผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรสุดยอดผู้นำวิทยาการประกันภัยระดับสูงรุ่นที่สองเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะ พร้อมทั้งทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉินพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ผ่านเครือข่าย ห้าจี ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย การนี้ผู้บริหารโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรถพยาบาลดังกล่าวด้วย เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสองนาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอนุกูลปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลเอกเจริญชัยหินเทา รองผู้บัญชาการทหารบกนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมการร้านกองทัพบกเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานออกร้านกองทัพบกในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย สอง คณะกรรมการร้านสมาคมแม่บ้านทหารบกเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกรางวัลสลากบำรุงสภากาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย สาม คณะกรรมการโครงการทหารพันดีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตของโครงการทหารพันดีในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางบุษกรศรีสวัสดิ์นายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยนำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาวอาสิตาวิมลชัยจิตกรรมการผู้จัดการอสิตาอีโครีสอร์ทนำคณะผู้บริหารและพนักงานของอสิตาอีโครีสอร์ทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายของที่ระลึกจากชุมชนท้องถิ่นแก่ผู้มาใช้บริการที่รีสอร์ทโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางนิชาภาสิงห์นรงค์ประธานมูลนิธิคุ้มเกล้าเยาวชนคนสร้างชาตินำคณะกรรมการจัดงานประกาศเกียรติคุณโครงการวัฒนทัศน์ครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลวัชระนาคาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดกิจกรรมดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆ นายจารุเดชใบบัวประธานบริษัทมาเชล่าออฟฟิเชียลจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสายสมวงศาสุลักษณ์ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและประธานมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้หนึ่ง นางเบญจวรรณจันทนะฤกษ์และครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อพระราชทานเป็นค่าชุดนักเรียนค่าสมุดหนังสือและค่าอุปกรณ์การเรียนแก่เด็กนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสนี้นางเบญจวรรณจันทนฤกษ์รับพระราชทานเข็มที่ระลึกอักษรพระนามาภิไธยสธ สอง คณะผู้สนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างอาคารเรียนพัฒนเมธาพร้อมอุปกรณ์การเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้รับพระราชทานเข็มที่ระลึกอักษรพระนามาภิไธยสธนายวีรพลตั้งสุวรรณนายกสภามหาวิทยาลัยรามคำแหงนำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยรามคำแหงเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาทัศนมาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์คณะทัศนมาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเปิดนิทรรศการเมตตา Loving Kindness เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติองค์สิริศิลปิน วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังหอศิลป์ทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทรงเปิดนิทรรศการเมตตา Loving Kindness ซึ่งหอศิลป์ทิพย์พิมานได้รับพระราชทานพระอนุญาตให้จัดขึ้นเพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพด้านทัศนศิลป์ขององค์สิริศิลปินเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้รัฐบาลได้ขอพระราชทานถวายพระสมัญญาสิริศิลปินเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยทรงสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่มีเรื่องราวหลากหลายเกี่ยวกับมุมมองชีวิตประจำวันผ่านรูปทรงธรรมชาติได้แก่สรรพสัตว์ในอิริยาบถต่างๆผ่านผลงานศิลปะหลายแขนงอาทิจิตรกรรมประติมากรรมสื่อผสมและศิลปะการจัดวางหรือ Installation Art ที่สะท้อนธรรมชาติจากศิลปะเป็นการแสดงออกถึงสุนทรียภาพทางความคิดและถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกจากภายในที่เหนือความเป็นจริง ในการนี้ทรงติดสติกเกอร์รูปหัวใจบนประติมากรรมเสือพยัคฆ์รักวารีและบนภาพวาดฝีพระหัตถ์เสือเป็นปฐมฤกษ์โดยนิทรรศการจัดแสดงผลงานทั้งหมด สามร้อยแปดสิบห้า องค์ ประกอบด้วยชั้นที่หนึ่งจัดแสดงผลงานภาพวาดฝีพระหัตถ์และผลงานขยายจากภาพวาดฝีพระหัตถ์ชุดเสือที่สะท้อนความมีเมตตาต่อกันผ่านการแสดงออกทางแววตาของเสือในรูปแบบจิตรกรรมประติมากรรมและเลโก้จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก องค์ โอกาสนี้ทรงลงพระนามบนภาพวาดฝีพระหัตถ์เสือร้องไห้สัญญาแห่งความยิ่งใหญ่ที่ไม่สำแดงความรู้สึกอ่อนไหวให้ใครเห็นไออุ่นจากน้ำตาช่วยปลอบประโลมจิตใจปลุกเร้าตัวตนสร้างความแข็งแกร่งภายในจิตใจให้เกิดขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์จากภาพวาดฝีพระหัตถ์ของมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์ ส่วนชั้นที่สองจะแสดงผลงานชุดผีเสื้อและดอกไม้ในรูปแบบผลงานจิตรกรรมและผลงาน installation รวม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด องค์ ชั้นที่สามจะแสดงผลงานชุดนกฮูกและคุณไหมทองสุนัขทรงเลี้ยงในรูปแบบผลงานจิตรกรรมประติมากรรมและผลงาน installation รวม ห้าสิบเก้า องค์ และชั้นที่สี่จะแสดงพระอัจฉริยภาพในผลงานด้านต่างๆ อาทิภาพปัก cross stitch เลโก้ กู่เจิง พร้อมกับโซนจัดแสดงผลิตภัณฑ์ในพระดำริ ซึ่งเปิดให้ประชาชนเข้าชื่นชมพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถด้านศิลปะขององค์สิริศิลปิน ตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยค่าเข้าชม ห้าสิบ บาท นำสมทบทุนมูลนิธิทิพย์พิมานเพื่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่งในพระอุปถัมภ์ส่วนเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีและผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป รวมถึงกลุ่มเปราะบางและผู้ด้อยโอกาสเข้าชมโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของโรงเรียนธาตุพนม จังหวัดนครพนม วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนธาตุพนม จังหวัดนครพนมทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One โดยเปิดสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกมีนักเรียน สองพันสามร้อยสอง คน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชมรมได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ปัจจุบันเป็นชมรมรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่สอง สำหรับศูนย์เพื่อนใจ To be Number One มีพื้นที่จัดกิจกรรมฝึกอาชีพ รวมทั้งมีเครื่องดนตรีไทย ดนตรีพื้นเมือง พื้นที่ร้องเพลง และซ้อมฟ้อนรำ โดยสมาชิกอาสาสมัครแกนนำจะได้รับการอบรมความรู้จากเจ้าหน้าที่งานสุขภาพจิตและยาเสพติด โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนม ทั้งนี้จังหวัดนครพนมดำเนินงานโครงการ To be Number One พร้อมขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติในระดับอำเภอ ระดับตำบล ตามวิสัยทัศน์ ชาวนครพนมมีสุข ด้วยวิถี To be Number One ทุกภาคส่วนร่วมบูรณาการกัน ช่วยสร้างสรรค์เยาวชนให้เก่งดี ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่ผู้แทนมูลนิธิ To be Number One และพระราชทานคำปรึกษาและกำลังใจแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครพนม และสมาชิก To be Number One ของโรงเรียนธาตุพนมและสถานศึกษาในจังหวัด สำหรับโครงการ To be Number One ดำเนินกิจกรรมในรูปแบบใหม่ที่เข้าถึงจิตวิทยาวัยรุ่น มีแนวคิดพระราชทานคือการสร้างภูมิคุ้มกันอย่างเข้าใจ และเข้าถึงจิตใจความต้องการของเยาวชน ใช้กิจกรรมสร้างสรรค์เป็นเครื่องมือเข้าหากลุ่มเป้าหมาย เพื่อสร้างค่านิยมไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ในการนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ด้วย
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีมอบเข็มวิทยาฐานะแก่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายวรวิทย์กังสศิเทียมประธานศาลรัฐธรรมนูญนำตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์แก่ศาลรัฐธรรมนูญและผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้า รุ่น ประกอบด้วยรุ่นที่ หก ถึงรุ่นที่ สิบ เข้ารับประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะรวม สองร้อยหกสิบ คน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ได้มอบโอวาทแก่ผู้สำเร็จการอบรมเพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญจัดอบรมหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยขึ้นเพื่อพัฒนาผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนให้เป็นผู้มีความรู้ในด้านกฎหมายการเมืองการปกครองและเศรษฐกิจการคลังโดยมุ่งเน้นหลักการสำคัญคือหลักนิติธรรมหลักประชาธิปไตยและหลักสิทธิมนุษยชนบนพื้นฐานความเข้าใจสถานการณ์โลกในปัจจุบันเป็นประโยชน์แก่การเสริมสร้างการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยให้พัฒนาอย่างถูกต้องสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปบูรณาการหน่วยงานของตนเองและประเทศชาติต่อไป
องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและบริหารโครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติวัดป่าด่านวิเวกในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดบึงกาฬ วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและบริหารโครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติวัดป่าด่านวิเวกในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการซึ่งเป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นเพื่อการอนุรักษ์และรักษาป่าไม้รักษาพระศาสนาในพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์ให้วัดเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาอย่างยั่งยืนในการรักษาป่าไม้และรับประโยชน์จากป่าโดยไม่กระทบสภาพธรรมชาติ โดยคณะอนุกรรมการมีมติในการดำเนินการอาทิจัดทำผังพื้นที่และยืนยันเอกสารสิทธิ์ที่ชัดเจนของโครงการบนพื้นที่กว่า สามพัน ไร่ทำการสำรวจระบบภูมินิเวศทั้งพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ในพื้นที่โครงการศึกษาและรวบรวมการอนุรักษ์พื้นที่ทั้งในพื้นที่ที่ใช้ประโยชน์ร่วมกับชุมชนและพื้นที่ที่อนุรักษ์ให้เป็นพื้นที่สัปปายสถาน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอัมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อายุ